ถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ถ้ำเชียงดาวอยู่ในเทือกเขาดอยหลวงเชียงดาว อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ เทือกเขาดอยหลวงเชียงดาวเป็นยอดเขาสูงอันดับ2ของประเทศไทย รองจากดอยอินทนนท์ ด้วยความเชื่อที่ว่า พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาสรงน้ำบนยอดดอยนี้ จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ดอยอ่างสลุง หรืออ่างสง ถ้ำเชียงดาวเป็นอุโมงค์ใต้ภูเขาสูง ปากถ้ำค่อนข้างสูงและกว้าง การเข้าไปชมถ้ำ ต้องใช้โคมเจ้าพายุหรือเทียนส่องทางเข้าไป เพราะภายในถ้ำมืดมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลากลางวันก็ตาม ปากทางเข้าถ้ำเป็นศาลาก่อด้วยอิฐประกอบไม้ มีทางเดิน ตรงกลาง กว้างบ้างแคบบ้าง ผ่านปากถ้ำแล้วทางจะค่อยลาดต่ำลง สภาพ อากาศก็เริ่มเยือกเย็นลง ที่ปากถ้ำมีพระพุทธรูปปูนปั้นหลายองค์ ลึกเข้าไปเล็กน้อยตามทางเดินด้านขวามือ มีพระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือพระนอน ให้ประชาชนแวะนมัสการ ทางเดินตอนหนึ่งเป็นสะพานไม้เล็กๆ ทอดข้ามปากเหวลึก ทำให้ต้องระมัดระวังไม่ให้ตกลงไป ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยที่มีรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการของแต่ละคน เช่น ฉากละคร ดวงโคม รังผึ้ง เป็นต้น ที่หินงอกหินย้อยเหล่านี้มีหยดน้ำเกาะอยู่ เมื่อ กระทบแสงไฟก็เกิดประกายเหมือนเพชร ทำให้สวยงามมาก ถ้ำเชียงดาวมีความลึกเท่าไหร่ ไม่มีผู้ใดบอกได้ เพราะไม่เคยมีใครเข้าไปได้ แต่เล่าลือกันว่า มีเมืองลับแลอยู่ที่ก้นถ้ำ และตำนานความรักของชายหนุ่มหญิงสาวเกี่ยวข้องกับเมืองลับแล และเล่ามาจนถึงทุกวันนี้ ในอดีตกาล มีนครเก่าแก่แห่งหนึ่งชื่อว่า นครพะเยา นครพะเยาเป็นนครใหญ่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย เจ้าครองนครมีพระธิดาถึง6พระองค์ องค์สุดท้องเป็นพระโอรส ทรงพระนามว่าเจ้าคำแดง เจ้าคำแดงเป็นชายหนุ่มรูปงาม กล้าหาญ มีฝีมือในการต่อสู้ ดังนั้นพระองค์จึงโปรดปรานการทำสงครามและออกป่าล่าสัตว์มาก เวลาว่างเจ้าคำแดงจะฝึกฝนการใช้ดาบธนู การต่อสู้ด้วยอาวุธชนิดต่างๆ และเข้าป่าล่าสัตว์เสมอ ครั้งหนึ่ง มีกองทัพฮ่อ ยกทัพมาล้อมนครพะเยา เจ้านครเรียกลูกเขยทั้งหกมาเข้าเฝ้า เพื่อหาผู้นำกองทัพออกไปรบกับฮ่อ แต่ไม่มีใครอาสาเป็นผู้นำเลย เมื่อเจ้าคำแดงทราบเรื่องราวจึงรับอาสาเป็นจอมทัพ เจ้าพ่อพะยะค่ะ ลูกทราบข่าวว่าฮ่อยกกองทัพมาล้อมเมืองของเรา หวังจะตีเอาเมืองขึ้น ลูกไม่ต้องการให้เราตกอยู่ภายใต้ของฮ่อ ใครๆก็รู้ว่าฮ่อเป็นพวกที่มีใจคอเหี้ยม ดุร้ายเพียงไร ถ้าเราตกเป็นเมืองขึ้นของพวกมันแล้ว ราษฎรจะต้องได้รับความเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าแน่นอน เมื่อไม่มีผู้ใดเป็นผู้นำในการรบครั้งนี้ ลูกขออาสานะพะยะค่ะ เจ้าคำแดงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เจ้าแน่ใจหรือ พวกฮ่อยกกองทัพมาครั้งนี้ พวกมันต้องมีความมั่นใจมาก ไม่งั้นมันคงไม่มาหรอก เจ้าเองก็ไม่เคยออกรบเลยสักครั้ง ถ้าเจ้าเป็นอะไรไปแม่ของเจ้าคงไม่ยอมยกโทษให้พ่อแน่ เจ้านครพะเยาพูดเสียงอ่อน เจ้าพ่อจงไว้ใจลูกเถิดพะยะค่ะ ถึงแม้ลูกจะไม่เคยทำสงคราม แต่ลูกก็มีความมั่นใจว่าลูกทำได้ เจ้าคำแดงตอบ ถ้าลูกมั่นใจเช่นนั้น พ่อก็ไม่ขัด สมแล้วที่เจ้าเกิดมาเป็นลูกพ่อ เจ้ามีความกล้าหาญชันชัยรักชาติ รักบ้านเมืองเช่นนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเจ้าด้วย ว่าแต่ว่าในการศึกครั้งนี้ เจ้าต้องการอะไรเป็นพิเศษบอกมานะ พ่อจะจัดการให้ เจ้าครองนครภาคภูมิใจในตัวลูกชายยิ่งนัก ศึกครั้งนี้ ลูกขอเพียงทหาร10,000 คนเท่านั้นพะยะค่ะ ในที่สุด เจ้าคำแดงพร้อมทั้งไพร่พล10,000 คนก็ยกทัพออกไปรบกับฮ่อด้วยความกล้าหาญ ด้วยวัยที่หนุ่มกว่า และมีฝีมือฉกาจฉกรรจ์ เจ้าคำแดงและไพร่พลก็ตีกองทัพฮ่อแปลกพ่าย และนำทัพเดินทางกลับนครพะเยา ในขณะที่ยกทัพกลับผ่านมาทางเมืองเชียงใหม่นั้น ไพร่พลของเจ้าคำแดงมองเห็นภูเขาลูกหนึ่งสูงมาก จึงพากันเรียกว่าสูงเทียมดาว ต่อมาเพี้ยนเป็นเชียงดาว ที่ภูเขาลูกนี้นี่เอง เจ้าคำแดงได้เห็นกวางทองตัวหนึ่ง รูปร่างประหลาด จึงคิดจะจับไปถวายพระบิดา เอ๊ะ กวางน้อยตัวนั้นสวยน่ารักเหลือเกิน เราไม่เคยเห็นกวางที่ไหนมีสีทองอร่ามไปทั้งตัวเช่นนี้ ช่างประหลาดใจเหลือเกิน เราเชื่อว่าเจ้าพ่อก็คงไม่เคยเห็น ถ้าเราจับกวางทองไปถวายเจ้าพ่อคงจะดีแน่ ทหาร พวกท่านจงช่วยกันล้อมกวางทองตัวนี้เอาไว้ เราจะจับไปถวายเจ้าพ่อ เจ้าคำแดงร้องตะโกนสั่ง ด้วยความตกใจ กวางทองวิ่งหนีหายไปในทุ่งหญ้า พวกทหารก็ช่วยกันไล่จับ มองไกลๆเห็นเป็นเนื้อทราย จึงส่งเสียงร้องบอกต่อๆกันว่า ทลายทลาย ต่อมาหมู่บ้านนี้ จึงได้ชื่อว่า บ้านแม่ทลาย เจ้าคำแดงไล่ตามกวางทองไปจนเห็นกวางทองถอดคราบออกมากลายเป็นหญิงสาวแสนสวย ต่อมาสถานที่นี้ จึงเรียกว่า บ้านศพคราบ ศพแปลว่าพบ หญิงสาววิ่งหนีต่อไปตามลำธารเล็กๆโดยไม่มีเสื้อผ้าปกปิดร่างกายแม้แต่ชิ้นเดียว เจ้าคำแดงเกรงว่านางจะอาย จึงสั่งให้ทหารที่ติดตาม ก้มหน้าหมอบราบกับพื้นดิน ลำธารนี้จึงเรียกว่า แม่น้ำ น้ำแม่แมบ แมบภาษาเหนือแปลว่าหมอบ ต่อมาชื่อเพี้ยนกลายเป็น น้ำแม่มะ เจ้าคำแดงติดตามนางไปทัน ที่ ก้นเนินเขาเตี้ยๆแห่งหนึ่ง น้องสาวจ๋า น้องสาวชื่ออะไร เป็นใครมาจากไหน พี่งงไปหมดแล้ว ทำไมกวางทองจึงถอดคราบ ออกกลายเป็นผู้หญิงที่สวยงามเช่นนี้ น้องสาวเล่าเรื่องราวให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ เจ้าคำแดงพูดด้วยความสุภาพ น้องชื่ออินเหลา เป็นลูกสาวยักษ์ที่เฝ้าถ้ำในภูเขาลูกนี้ น้องมีแม่เป็นมนุษย์ จึงมีรูปร่างเหมือนแม่ เวลาออกไปเที่ยวนอกถ้ำ พ่อกลัวว่าน้องจะเป็นอันตราย จึงให้ใส่คราบกวางทองเอาไว้จ้า หญิงสาวเล่าด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา อย่างนั้นหรือจ๊ะ พ่อของน้องมีความคิดรอบคอบดีจริงนะ แต่พี่ว่าอย่างไรเสีย ในป่าก็ยังมีอันตรายสำหรับน้องอยู่ โดยเฉพาะถ้าน้องเกิดไปเจอพรานป่าเข้า น้องอาจจะถูกยิงได้นะ ถ้าพี่จะขออาสาเป็นผู้คุ้มครอง และดูแลความปลอดภัยให้น้องเอง น้องจะว่ายังไงจ๊ะ เจ้าคำแดงพูดพลางกุมมือหญิงสาว และจ้องนางไม่วางตา ว่ายังไงจ๊ะ พี่บอกตามตรง ว่าพี่นึกรักน้องขึ้นมา จับจิตชรอยว่าเราทั้งสองคน จะมีวาสนาต่อกัน จึงทำให้พี่มีความรู้สึกต่อน้องอย่างรวดเร็วเช่นนี้ ไปอยู่กับพี่เถิดนะ เจ้าคำแดงกล่าวต่ออย่างอ่อนอ้อน หญิงสาวหลบตาชายหนุ่มด้วยความสะเทินอาย พลางกล่าวว่า น้องก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกับพี่ แต่น้องเป็นผู้หญิง แล้วก็มีพ่อมีแม่ การตัดสินใจอะไรโดยไม่ปรึกษาท่านก่อน ดูจะไม่งาม ถ้าพี่รักน้องจริง พี่ก็ต้องไปขออนุญาตพ่อกับแม่ของน้องเสียก่อน ถ้าอย่างนั้นอย่ารีรอเลย เราไปกันเถิด พี่จะได้ไปพบพ่อแม่ของน้อง เจ้าคำแดงพูดอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวก่อนจ้า พี่อย่าตัดสินใจเร็วอย่างนั้น หญิงสาวตอบพร้อมกับฉุดมือเจ้าคำแดงเอาไว้ การเข้าถ้ำเป็นเรื่องอันตรายมาก และพี่อาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย ถ้าพี่ไม่ได้รักน้องจริงๆ แล้วก็อย่าเสี่ยงอันตรายเข้าไปเลยนะจ๊ะ หญิงสาวชี้แจง พี่รักน้องจริงๆ รักมาก เป็นรักแรกพบ พี่จะกลับไปโดยไม่มีน้องไปด้วยไม่ได้ หากในถ้ำมีอันตรายจริงๆ พี่ก็ขอยอมตาย น้องอย่ากังวลเลย พี่ไม่กลัวหรอกจ้ะ พี่จะเข้าถ้ำไปกับน้อง เราไปกันเถิด น้องนำทางได้แล้ว เจ้าคำแดงตัดสินใจ และแล้วเจ้าคำแดงก็ตามนางอินเหลาเข้าไปในถ้ำ แล้วก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เพราะไปอยู่กับนางอินเหลาในเมืองลับแลที่อยู่ในถ้ำนั้น แต่ชาวบ้านก็เชื่อว่า เจ้าคำแดงยังมีชีวิตอยู่ และกลายเป็นอารักษ์คุ้มครองเมืองเชียงใหม่ เรียกชื่อว่า เจ้าหลวงคำแดง นอกจากเรื่องเจ้าคำแดงแล้ว ถ้ำเชียงดาวยังมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าว่า ภายในถ้ำเชียงดาวมีแท่งหินก้อนหนึ่ง เป็นแท่งยาว รูปร่างคล้ายคนนอนเหยียดยาวอยู่ริมทางเดิน เชื่อว่าหินแท่งนี้คือร่างของพระอรหันต์องค์หนึ่ง ที่ตั้งใจจะนำยาไปถวายพระพุทธเจ้า แต่ไปไม่ทัน พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานเสียก่อน พระอรหันต์เสียใจมาก จึงขว้างยาทิ้งไป แล้วนอนสิ้นใจตามกลายเป็นหินอยู่ตรงนั้น ในปัจจุบันถ้ำเชียงดาวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่ง ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีผู้คนมักพากันไปพักผ่อนในวันหยุดเสมอ